อยู่นั่นค่ะ อยู่ฝั่งนู้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆค่ะ ค่ะขณะนี้ก็ยูทูบเบอร์ก็มารวมตัวกันตรงนี้นะคะ ก็พักร้อนกันค่ะ อันนี้เรามาอยู่ที่ร้านหมอหนุ่มกันนะคะ ค่ะหมอหนุ่มกำลังขายน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ อร่อยมากค่ะ
ไปไหนมาเห็นตังค์ดีนะเมื่อวานมีตังค์2 บาทน่าสงสารหมอหนุ่ม
สร้างแล้วนะคะคุณ
เมื่อวานมีตังค์2 บาทอะ
เป็นอะไรคะยาย
ไปซื้อนมเนยจนหมดเกลี้ยงอะ คิดในใจโอ้โหขนาดนี้เหรอกูเนี่ย
ฝากช่องด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ช่องสาวพร Channel นะคะ เดินผ่านก็เป็นสาวมณี Channel นะคะ น้องผมสีทองค่ะ ช่วยดันกันนะคะ
วันนี้เพิ่งเจอหน้ากันไปไหนมา
อยู่นั่งตัดต่อคลิป
อ๋อ ก็เลยเพิ่งออกมา
ค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นจะไปรดต้นไม้ละ
เหรอ จะได้รำหรือยังคะ
รดอีกรดจนกว่าสิเมื่อวัน
ก็จะ